สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองบัลลาดนะคะ อันนี้เป็นบัลลาดใช้ใช้กับหลอดกลมดวงนี้สามสิบสองวัตต์นี่ค่ะ ใช้กับหลอดกลมนะสามสิบสองวัตต์ นี่ค่ะ วิธีลองนะคะ นี่ค่ะป้าทำหัวไว้สำหรับลองไฟเห็นไหมคะนะเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วเราก็จิ้มจึ๊บเข้าไปอย่างนี้นะคะ ถ้าไฟติดแปลว่าครบวงจรโอเคบัลลาดใช้ได้นะคะ ทางร้านเราเป็นร้านเดียวนะคะ ที่มีการลองบัลลาดให้ลูกค้าดู เปิดไฟค่ะนะคะ สวิตช์ไฟขึ้นนะคะ แปลว่า on ทำงานแล้วค่ะ เสียบเข้าไปค่ะเราจับเด็กได้นะอ่ะโอเคนะคะ นี่วิธีการลองนะคะ เราจะเสียบเข้าไปที่ขั้วไฟเข้าอย่างนี้นะ ไฟติดแปลว่าไฟครบวงจรนะคะ ใช้ได้ค่ะ ตัวนี้ผ่านขอบคุณค่ะ ปรากฏสีแดงทีนึง อ่ะได้